สวัสดีครับ FC วันนี้เรามาดูกันเรื่องของหัวเทียนกันนะคะ หัวเทียนที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้เราเอาหัวเทียนสองหัวมาเทียบกันใหม่กับเก่านะคะ เราดูความแตกต่างกันได้นะคะ ตรงเขี้ยวงองอเขี้ยวกาวนะคะ เห็นไหมตัวเก่ามันจะแหลมๆเพราะว่ามันโดนกระแสไฟกัดกร่อนออกไปนะครับ มันสึกหรอออกไป รวมไปจนถึงขั้วทองขาวหรือว่าขั้ว ปลายหัวเทียนนะคะ มันสั้นลงตามอายุการใช้งานนั่นเองนะคะ เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ ซึ่งหัวเทียนสึกหรอในลักษณะแบบนี้นะคะ มักจะทำให้รถมีอาการสะดุดที่ความเร็วรอบสูงนะคะ บางครั้งบางทีเราซื้อหัวเทียนใหม่มา เราลืมตรวจเช็ค เราลืมเคาะเข้ามันก็จะสตาร์ทติดยากนะ โดยระยะห่างเขี้ยวหัวเทียนเบอร์ไหนแล้วสมมุติว่าเบอร์ 6 มันก็จะห่างอยู่ที่ 0.6 มิลลิเมตรเราก็ เช็คระยะความห่างของเขี้ยวหัวเทียนตามเบอร์นะครับ FC